รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
บ้านที่พ่อปลูกไว้ให้แต่ก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าอยู่แล้วมีแต่คนตาย
คนในบ้านจะมีใครเป็นรายต่อไป
มีคนก็ทักให้ทำนู่นทำนี่
คือแม่พี่ไปรับของเข้ามา
มันเหมือนก็เอาสัมภเวสีเข้ามาในบ้าน
สัมภเวสีอาศัยผ่านร่าง
อยู่ดีๆแฟนก็เปลี่ยนไปไม่รู้สาเหตุ
วิญญาณที่อยู่ในร่างแม่ไม่ใช่แม่
ลูกสาวลูกชายตายหมดทั้งสามคน
ลูกชายมันเล่นน้ำก็เลยมันจมน้ำตาย กลัวเขาไม่ได้รับบุญกุศล กลัวไม่ได้ไปผุดไปเกิด ในบ้านมีแต่เรื่องร้ายๆคนในบ้านอยู่กันไม่มีความสุขเลย
คนงานกี่คนกี่คนก็อยู่ไม่ได้
เสียจังเงินเยอะแยะ
ลูกหลานก็กลัว
ฝันว่ามีคนมาข่มขู่
เครียดบางครั้งคิดอยากฆ่าตัวตายค่ะ
มือปราบสัมภเวสี ถึงคราวเคราะห์อาถรรพ์เบญจเพสช่วงชีวิตอันตราย
หนูเป็นไงเอ่ย
วิญญาณร้ายจ้องเล่นงาน
แม่กลัวแม่กลัว
มือปราบสัมภเวสี